เหม็งซัง
ตอนนี้ F5 Pro ครับจากพี่เอเทอร์โบครับ
งานเข้า
1438
นี่ครับโจ๊กดูไบครับถ้าใครไม่รู้จักในคนนี้นะครับคนนี้นะครับ
9499 ครับ
ตกลายอยู่ข้างหน้าครับ
ครับโบกนิดครับผมนะครับ
ควอลิฟาย run แรกสนามที่ 4 ครับ
มอเตอร์เลยครับ
ครับตรงนี้ครับจากผู้บริหารนะเราทำงานไม่ได้ครับ
ตอนนี้เม้งซังต้นเชียงรายครับออฟคอมมันเร็วครับ
9.4 ครับ เราบอกครับมอเตอร์ครับ
รุ่นพี่
ครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้ครับธรรมทัศน์เพิ่มสุขครับเสียงต้องเอาแล้วครับ
รู้สึกว่าสนามที่3เนี่ยที่ผ่านกันเนี่ย
อัพบายออฟของเร็วครับ
1255ครับ
น่าจะมี8เท่าไหร่
ธรรมทัศน์เพิ่มสุขครับดูเวลาครับ
โอ้ไม่8ครับ 9219ครับ
โอ้ 92 ครับ น
9219 ครับ 202 ครับ
ก ลืมแล้วมานี่ เอาคันนี้มาก่อนเลยครับคันนี้น่าจะเป็นนัทวุฒิกลิ่นหอมครับโปกาลาดครับหายหัว ด้านข้างนะครับเม่นโปกาลาดท้ายหัวล้านครับ เดี๋ยวมาดูครับจะบันทึกเวลาที่เท่าไหร่ครับ ขวานะครับ
1194 ครับ
น่าจะมีครับแบบนี้ 8 เท่าไหร่
และดูเวลาณัฐวุฒิเป็นไงณัฐวุฒิเป็นไง
8256 ครับ
เอาแล้ว
8256 ครับ243ครับ1194 ครับ
ไป203โอ้โหถือว่าน่าจะมี
เสียงเริ่มดีนะครับ
เป็นสิบนะ
สายเป็นสิบสายเป็นสิบ
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นคนมือขับของด้านเอนะ
ได้
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นทาโบ3,000สมัยก่อนใช่ไหม
ดู
1196โอ้ย
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ8แน่นอน
ทำไมรถเหมือนเบาลง
8 8 8 8 โอ้ยกไป
ยกแล้วพี่
รถปล่อยไหล
ก่อนแล้วครับ
บูทน่าจะหายครับ
ยาวเลยครับ
โลโมดิฟายครับ
มีรถทั้งหมด
ของพี่เอครับเอามาวิ่งครับท่ออินเตอร์แตกครับเอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 คันครับ4คันครับเท่าไหร่นะ4 คันแล้วนับมันต้องตีกันเยอะแยะ
กาวเหล็กทาท่อครับแล้วก็เอาสายรัดแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนครับ ก็เลยได้มาประมาณนั้นครับ
โลโมดิฟายครับเอารถมาเลยครับ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ
รถมีทั้งหมด4โมเฮง
โมเฮงโมเฮง
1177ครับ
7ครับน่าจะมีครับ8 3
81
เย็ดเป็ด
ท้ายหัว
8159ครับ 264ครับ
ความเร็วไป 264 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ60 ฟุต 1.177 ครับโอ้โห
1177ครับ 8159 ครับ
8.159 ครับพี่พันธุ์
เชลการยางปอกอะไรที่ชุมพรครับ
เร็วที่สุดณเวลานี้
ท้ายหัวล้านมันเอาครับทั้งสองผู้จัดการโค้ชดูเลยเท้าเอวเลยครับไอ้สัส
มาได้ยังไงวะ จตุรงค์ครับจากทีมงานคนสีสิงห์บอยครับ
ผู้จัดการโค้ชคุณสายชนครับ
รู้สึกว่าผู้การโค้ชเนี่ยจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว
นิ่งไม่ได้นะต้องเอาแล้วนะ เรียบร้อยครับ
อ๋อเทอร์โบ
เรียบร้อยไหม ไหวไม่ไหวเนี่ยถ้าไหวนี่เอาครับ ต้องใส่ครับมีอะไรต้องเอาให้ แต่น่าจะมี
1313
8.4 หรือ 8.5
8532
8.532 ครับแม่นจริงๆครับ
8532ครับ 239 ครับ
อยู่เวทนี้ครับ60 ฟุตอยู่ประมาณนี้ถ้า60 ฟุต 1.1 หรือ 1.2 เมื่อไหร่นี่ปีนี้ก็งานใหญ่เช่นเคยนะครับ เวลายังไม่มีเท่าไหร่ครับเดี๋ยวดูครับมันสองจะเป็นยังไง
ออกไม่ได้ครับ1589ครับ